بسم الله الرحمن الرحيم.
ท่านพี่น้องครับวันนี้เราจะมานำเสนอดุอาบทหนึ่งนะครับถ้าเราอ่านดุอาบทนี้แล้วเปรียบเสมือนว่าเรานั้นได้ครอบครองทั้งโลกนี้และก็โลกหน้าดุอาบทนี้พี่น้องครับบันทึกโดยอิหม่ามมุสลิม รายงานจากท่านตอริกบิลอัชยัมอันอัชญะอีรอฎิยัลลอฮุอันฮุ ในขณะที่ท่านตอริกนะครับได้ยินว่า มีชายคนหนึ่งมาหาท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วก็ชายผู้นี้ ก็กล่าวกับยารอซูลุลลอฮ์ได้กล่าวกับท่านนบีบอกว่ายารอซูลุลลอฮ์ ไคฟะอะกูลุฮีนะอัสอะลุร็อบบีโอ้รอซูล เวลาฉันจะขอต่ออัลลอฮ์เนี่ย ฉันจะขอยังไงขอแบบไหนนะครับ ในขณะที่ท่านตอริกเนี่ยนะครับ นั่งฟังอยู่นะครับต้องการที่จะรู้ว่า สิ่งที่ท่านนบีจะสอนนั้นคืออะไร ในขณะที่ผู้ชายคนนี้นะครับ บอกกับท่านนบีขอร้องท่านนบีเหมือนกับว่าอยากจะรู้ว่าเวลาฉันจะขอเนี่ยจะขอยังไงจะขออะไรต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้สอนแก่ผู้ชายคนนี้พี่น้องครับสอนบอกว่า อัลลอฮุมมักฟิรลี วารฮัมนี วะอาฟินีวารซุกนี เป็นดุอาสี่ประการ โอ้อัลลอฮ์ ขออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้อภัยโทษให้แก่ฉัน วารฮัมนี ได้เมตตาแก่ฉันวะอาฟินี นะครับให้ชีวิตของฉันนั้นเป็นชีวิตที่ดีปลอดภัยสุขภาพที่ดีร่างกายทรัพย์สิน วารซุกนี และก็ให้ปัจจัยยังชีพแก่ฉัน ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้สอนดุอาบทนี้เสร็จแล้วท่านนบีบอกว่า เปรียบเสมือนกับการ ที่ผู้ชายคนหนึ่งนั้นได้กำนิ้วทั้งหมดเลยยกเว้น นิ้วโป้ง นะครับนั่นหมายถึงว่าเขาเหล่านั้นได้ครอบครองดุนยานี้และก็โลกอาคิเราะห์ ซุบฮานัลลอฮ์พี่น้องครับเป็นดุอาสี่ประการถ้าใครที่อ่านแล้วนะครับเปรียบเสมือนว่าเขาเหล่านั้นได้ครอบครองทั้งดุนยาและอาคิเราะห์อัลลอฮุมมักฟิรลี การอภัยโทษจากบาป วารฮัมนีเมื่อได้รับการอภัยโทษแล้วพี่น้องครับ ให้อัลลอฮ์เมตตาเราด้วย เมื่ออัลลอฮ์เมตตาเนี่ยนะครับวะอาฟินี ให้สุขภาพพลานามัยทรัพย์สินชีวิตครอบครัวทุกอย่างนะครับ เป็นสิ่งที่ดี วารซุกนีนะครับให้อัลลอฮ์ประทานปัจจัยยังชีพต่างๆมากมาย นะครับในเรื่องสุขภาพในเรื่องทรัพย์สินหรือเรื่องต่างๆในการดำเนินชีวิตถ้าใครที่อ่านดุอาบทนี้พี่น้องครับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเปรียบเสมือนกับบอกว่า เรานั้นได้กำมือเอาไว้ทั้งหมดยกเว้นนิ้วโป้ง นะครับยกเว้นนิ้วโป้งนั้นหมายถึงว่า คนเหล่านั้นตัจมะอุละกะ ดุนยากะวะอาคิเราะตะกะนะครับได้ครอบครองทั้งโลกนี้และก็โลกหน้าอัลลอฮฺอักบัรพี่น้องครับอย่าลืมอ่านดุอาบทนี้เป็นดุอาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม